สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีง่ายๆที่จะช่วยให้การท่องอินเทอร์เน็ตของเราเร็วขึ้น เป็นส่วนตัวมากขึ้น ด้วยการเปลี่ยน DNS นะครับในแอป HTTPInjector นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เรามาที่แอป HTTPInjector นะครับ หน้าตาประมาณนี้ดาวน์โหลดมาจาก Play Store นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน พอเข้าไปด้านในนะครับ ด้านบนซ้ายมือมีสามขีดเพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บไปหาหัวข้อการตั้งค่า ตามลูกศรเลยนะครับ เสร็จแล้วไปหาคำว่า VPN DNS นะครับ VPN DNS นะครับ แตะตัวนี้เลย เสร็จปั๊บนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ค่าเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราต้องการความเร็วนะครับ เราอาจจะเลือกตัวนี้ Cloudflare นะครับ หรือว่า Google ก็ได้นะครับ แต่ Cloudflare จะเร็วกว่า มีให้เลือกอยู่แค่สามตัวนะครับ คือ Google Cloudflare Alibaba นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยกำหนด DNS เองนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการกำหนด DNS เองนะครับ เราก็มาแตะปุ่มด้านหลังนี้ เสร็จปั๊บ เราก็สมมุติผมใช้ คอสไนน์ นะครับ เก้า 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 นะครับ ด้านล่าง DNS สอง หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ ก็เรียบร้อย คือตัว คอสไนน์ เนี่ย ความเร็วเนี่ยจะสูสีกับตัว Cloudflare นะครับ แต่ว่ามีข้อดีคือช่วยป้องกัน malware phishing ทั้งหมดเนี่ยรักษาความเป็นส่วนตัวนะครับ ใช้งานฟรีรวดเร็ว เราก็กลับมานะครับ สมมุติว่าเราต้องการใช้ DNS อย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆมาหาหัวข้อคำว่าเครื่องมือ เสร็จแล้วไปหาหัวข้อตัวเปลี่ยน DNS นะครับ เพื่อนๆก็แตะ แตะปุ๊บด้านบนนะครับ จะมีสัญลักษณ์ลูกกุญแจ พอเราสไลด์มานะครับ สไลด์มา ตัวเปลี่ยน DNS เปิดใช้งานอยู่ เราแตะด้านหลังนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะนะครับว่าตอนนี้เราใช้ DNS หนึ่ง เก้าจุดเก้าจุดเก้าจุดเก้า DNS สอง คือ หนึ่งสี่เก้า หนึ่งหนึ่งสอง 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 นะครับ ก็เรียบร้อย นี่เป็นวิธีการง่ายๆในการที่เราจะใช้ตัวเปลี่ยน DNS ในแอป HTTPInjector นะครับ มาดูบันทึกนิดนึงนะครับ นี่คือบันทึก ก็จะมีนะครับ DNSServer Set นะครับ เก้าจุดเก้าจุดเก้าจุดเก้า นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ